มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มิสยูนิเวิร์สเนปาล เคลื่อนไหวหลังถูกโยงจะทำแอนโทเนียตกเวที หลังจากกรณีที่แม่ปุ้ย ที พี เอ็น ออกมาไลฟ์ เบื้องหลังการประกวดนางงาม มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม บอกว่ามีนางงามคนหนึ่งไม่ชอบแอนโทเนียถึงขั้นจะทำทุกวิธีทางเพื่อไม่ได้สวมมงกุฎ แถมจะถีบแอนโทเนียตกเวทีอีกต่างหาก งานนี้ชาวโซเชียลแห่คาดเดากันยกใหญ่ว่าเป็นใคร โดยหลายคนพุ่งเป้าไปที่เจนการเรตมิสยูนิเวิร์สเนปาลนะคะ หลังไดแอนเลมิสยูนิเวิร์สฝรั่งเศสออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอเองมีพฤติกรรมที่ไม่ดีนักค่ะ มิสยูนิเวิร์สเนปาลนะคะ เคลื่อนไหวหลังถูกโยงจะทำแอนโทเนียตกเวที ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ